สวัสดีครับ กลับมาพบกับหลักสูตรเศรษฐกิจสูงวัยดิจิทัล เมื่อคุณเล่น Facebook คุณเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือเปล่าครับ
เออ มีอะไรบ้างเนี่ยวันๆเนี่ยเฟซเนี่ย เธอจะขายของอะไรกันนักหนาซ้ำซาก จำเจไอ้นี่ก็แชร์แชร์อะไรอ่ะ เอ้าไอ้นี่อีก สินค้าอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญน่าเบื่อ น่าเบื่อที่สุดโอ้ยชีวิตฉันมีเฟซเปล่าทำไง โอ้ย น้ำตาจะไหลอ่ะโอ้
คุณยายคะนี่ค่ะทิชชู่
อะไรลูก โอเค thank you
เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแบบนี้ใช่ไหมครับ Facebook มีแต่อะไรที่ไม่น่าสนใจ
อะไรกัน ลงไปมีแค่2 ไลค์ แล้วยายจะขายของได้ไงเนี่ย
เพียกับโพสต์ที่ไม่มียอดไลค์ลงภาพอะไรไปก็ไม่มีใครเห็น ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ผมจะทำให้คุณเห็นว่า Facebook เป็นอะไรที่มากกว่านั้น ไปชมคลิปนี้กันเลยครับ
สูงวัยดิจิตอลตอน Facebook สำหรับผู้ประกอบการ
มีพี่คนไหนไม่เคยเล่น Facebook กันบ้างครับ คงจะไม่มีกันใช่ไหมฮะ เพราะจากสถิติของ We Are Social ซึ่งเขาสำรวจสถิติคนใช้โซเชียลมีเดียกันทั่วโลกเลยนะครับ เขาก็บอกว่าตอนนี้คนไทยเล่นโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook กันถึง 50 กว่าล้านคน โอ้โห เรียกได้ว่าแทบจะทั้งประเทศกันแล้วนะครับ และที่สำคัญผลสำรวจของ ADDA หรือว่าสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ เขาก็ยังออกมาว่าคนไทยเราเนี่ยขายของออนไลน์กันทาง Facebook เป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งในบทนี้เราจะมาเข้าใจกันว่า Facebook เนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ประกอบการในการทำให้ธุรกิจเติบโต และก็เชื่อมต่อกับลูกค้า และก็ผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าได้อย่างไรกันนะครับ Facebook นะฮะ นอกจากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้พี่ๆเนี่ยสามารถสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง แล้วก็โพสต์เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับความสนใจของเรา แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับเพื่อนๆคนอื่นได้ พี่ๆก็สามารถเป็นผู้ประกอบการออนไลน์ได้ง่ายๆด้วยนะครับด้วยการสร้างเพจสำหรับธุรกิจของเราเช่นเดียวกันกับการสร้างโปรไฟล์ของเราเลยครับที่ช่วยให้เพจของเราเนี่ยเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมากที่จะเป็นลูกค้าของเราในอนาคตได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายดายโดยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามขีดจำกัดของการทำธุรกิจแบบเดิมๆถึง 4 ด้านด้วยกันโดยด้านแรกนะครับก็คือคุณพี่นะครับสามารถที่จะโปรโมทและก็ขายสินค้ารวมไปถึงบริการต่างๆได้ ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าคุณพี่เนี่ยนะครับเป็นเจ้าของร้านขนมเล็กๆและต้องการให้คนทั่วไปเนี่ยรู้ถึงขนมสูตรพิเศษของคุณพี่หรืออาจจะเป็นครูสอนโยคะพี่ๆเนี่ยนะครับก็สามารถสร้างเพจสำหรับร้านค้าแล้วก็โพสต์อัปเดตเกี่ยวกับขนมโดยเฉพาะขนมสูตรเด็ดของเราหรือว่าคอร์สเรียนของเราก็ได้ผู้คนในชุมชนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยที่สนใจแล้วก็กดติดตามเพจของเราก็จะเห็นเนื้อหาเกี่ยวกับขนมหรือว่าข้อมูลต่างๆของธุรกิจของเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินค่าโฆษณาหรือว่าโปรโมทเลยนะครับรวมไปถึงถ้าหากมีลูกค้าสนใจขึ้นมาก็อาจมีการพูดคุยเกี่ยวกับสินค้าและก็บริการของเราผ่านระบบกล่องข้อความหรือสามารถโปรโมทสินค้าในตลาดนัดออนไลน์ของ Facebook ได้อีกด้วยที่เขาเรียกกันว่า Facebook Marketplace นั่นเองนะครับด้านที่2นะครับสามารถสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบชุมชนระหว่างผู้ประกอบการและก็ลูกค้าได้ด้วยนะครับโดย Facebook เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับสร้างความสัมพันธ์และก็พัฒนาในระดับชุมชนระหว่างผู้ประกอบการและก็ลูกค้าทั้งการพูดคุยและก็รับฟังสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าตอบข้อสงสัยหรือว่าข้อคำถามต่างๆเพื่อที่จะได้เห็นความต้องการความคิดเห็นของลูกค้าผ่านทั้งช่องทาง Facebook Page Facebook Group การบริการลูกค้าระดับนี้เนี่ยสามารถช่วยสร้างความไว้ใจและก็ความภักดีให้เกิดกับลูกค้าได้ด้วยนะครับด้านที่3นะครับสามารถเชื่อมต่อกับลูกค้ารายใหม่ได้ด้วย Facebook เนี่ยนะครับก็สามารถช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถเชื่อมโยงกับลูกค้ารายใหม่ได้อย่างง่ายดายทั้งนี้นะครับยังอาจรวมไปถึงได้เครือข่ายกับธุรกิจรายอื่นหรือว่าคู่ค้าที่เกี่ยวข้องกับเราอีกด้วยนะครับด้านสุดท้ายนะครับด้านที่4 Facebook เนี่ยก็เป็นวิธีที่ประหยัดต้นทุนในการโปรโมทของธุรกิจของเราซึ่งแทนที่เราจะต้องเสียเงินหลักแสนหลักล้านไปกับการโฆษณาในรูปแบบเดิมๆเราก็สามารถสร้างโฆษณาหรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจได้ตามงบประมาณที่เรามีอยู่ขอแค่เพียงมีความคิดสร้างสรรค์นะครับโดยการสร้างโพสต์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจทั้งในรูปแบบของข้อความรูปภาพวิดีโอที่น่าสนใจ ที่บอกถึงประโยชน์ของสินค้าของเรา ซึ่งถ้าหากเนื้อหาของเราเนี่ยไปโดนใจคนส่วนใหญ่ ก็ยังอาจจะกลายเป็นไวรัลด้วยนะครับ ในการให้ลูกค้าใหม่ๆเนี่ยได้มารู้จักกับสินค้าของเราอย่างเป็นวงกว้างมากขึ้นอีกด้วยนะครับ โอ้โห คำถามนี้ดีมากๆเลยนะครับครูบุตรไวรัลเนี่ยนะครับ มันก็มาจากคำว่าไวรัสนั่นเองนะครับ หรือถ้านักการตลาดเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไวรัส marketing หรือว่า viral marketing นะครับ มันเป็นเหมือนกับเชื้อโรคนะครับ ที่มันมีการแพร่กระจายส่งต่อกันนะครับ ซึ่งพอเขามาเปรียบเทียบกับโลกของออนไลน์เนี่ยก็หมายถึงเป็นการส่งต่อและก็แชร์เนื้อหาที่น่าสนใจกันอย่างที่เรียกว่าเหมือนกับไวรัสนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยสรุปนะครับ Facebook เนี่ยก็เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการความสำเร็จในยุคดิจิทัล ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณพี่จะเพิ่งเริ่มต้น หรือว่าต้องการขยายธุรกิจ Facebook เนี่ยก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับผู้คนที่จะเป็นลูกค้าของเราในอนาคต และทำให้ธุรกิจของเราเติบโตทางออนไลน์ได้ ตอนต่อไปมาว่ากันด้วยเรื่องการสร้าง Facebook Page รวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ที่ผู้ประกอบการควรรู้ เพราะคุณคือผู้สูงวัยดิจิทัล ที่โลกออนไลน์เป็นพื้นที่ของการสร้างโอกาสและรายได้สำหรับทุกคนครับ
มาเรียนด้วยกันนะคะ